รู้หรือไม่ว่าภาคเสริม Dream Home Decorator ไม่ได้มีแค่ของแต่งบ้าน แต่เขายังมี gameplay ของเขาด้วย โดย gameplay ของเขาก็คือการเพิ่มอาชีพใหม่คือ Interior Decorator หรือนักตกแต่งภายในบ้านนะ มาลองดูทุกคนเนาะว่าในส่วนของภาค Dream Home Decorator เนี่ย gameplay ของเขาจะดีเท่ากับโหมดสร้างหรือเปล่า มาดูทุกคนเนาะในส่วนของอาชีพ Interior Decorator สวัสดีค่ะผู้กลับมาสู่ช่อง B_Fourever นะคะ ก็วันนี้เรามาเปิดส่วนของ playlist ใหม่ทุกคนก็คือในส่วนของ Dream Home Decorator หนทางการเป็น Interior Design ซึ่งในส่วนของล็อตเนาะก็คือโล่งลึงเลย เดี๋ยวเราก็จะมาทำการทำให้เป็น Tiny Home แล้วกันเนาะเหมือนเดิมวางพื้นขึ้นทุกคนใช่ยกขึ้นมา1 step เนาะ แล้วก็ขึ้นชั้น2 build ceiling หรือ build ในส่วนของเพดานอ่ะแล้วก็กดในส่วนของหลังคาทุกคนตั้งหนึ่งนี่ทุกคนบ้านเราแค่นี้เลย แล้วก็โฟจะทำการให้ตังเป็นศูนย์เพราะเราจะเล่น Rags to Riches เราจะทำงานหาตังทุกคนการเป็น Interior Design แล้วมาซื้อของในบ้านดูซิว่ามันจะรวยแค่ไหนทุกคนนะฉันพิมพ์สูตรผิดเหรอ แล้วก็พิมพ์สูตร money แล้วก็ตามด้วย zero ทุกคนปึ๊บตังเราเหลือศูนย์ละอย่างที่บอกทุกคนว่า Dream Home Decorator เนาะเขามีอาชีพใหม่ก็คือในส่วนของ Interior Design เดี๋ยวเรามาในส่วนของสมัครงานดีกว่าทุกคนเนาะนี่ Interior Decorator อ๋อเขาเป็น Interior Decorator อ๋อโอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาเลือกงานทุกคนมันเป็นเหมือนแบบงานที่เรารับงานเป็น feel feel ฟรีแลนซ์ทุกคน feel เหมือนกับตอนที่เราเล่นของทิวเขาที่เราทำน้ำผลไม้ขายอะไรเงี้ยแกแล้วก็เป็นคนเขียนหนังสือหรือวาดภาพขายอะไรอย่างงี้เนาะซึ่งงานที่เขามีมาให้ทุกคนก็คือตอนนี้ทำได้แค่อันเดียวเนาะคืออันนี้ค่ะ Room Renovation ก็คือเป็นการที่เรา renovate ทุกคนสองห้องเนาะและวันนี้นะคะเราก็ได้ตัวน้องลามี่จองทุกคนเราเปลี่ยนเนาะจากการที่มาทำฟาร์มคาเฟ่ฟาร์มคาเฟ่คือแบบเราโละกิจการทิ้งแล้วก็คือแบบเราขาดทุนเยอะเกินไปเราก็เลยมาทำเป็นในส่วนของ Interior Decorator เนาะโอเค แต่ว่าสามีเราทุกคนไม่ได้มาด้วยเราก็มาคนเดียวละกันเนาะปกติเนาะแกในส่วนของภาค Dream Home Decorator คนเขาก็พูดในส่วนของแบบโหมดบิวมันดีมาก แต่ว่าเขามี gameplay ให้ด้วย ใช่ผมก็เลยว่าเออวันนี้มาเล่น gameplay ของเขาดีกว่า เพราะว่าเราก็ทำการแบบอะไรเรียกว่าอะไรอะป้ายยาเออแล้วก็ป้ายยาแพ็คนี้เยอะแล้วอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันก็ควรที่จะแบบมาลองเล่น gameplay เขาดูบ้างเพราะเราป้ายยาแค่ในส่วนโหมดบิวไงเออไม่เคยป้ายยา gameplay เขาเลยก็เลยว่าเออมารีวิวแล้วกันเนาะโอเคแกตกตั้งแต่เช้าเนาะตอนนี้4 โมงเย็นเราก็ได้ของมาเยอะนะเอาดีเดี๋ยวค่อยไปขายแล้วกัน แล้วก็ที่บ้านเรามีการเขาเรียกว่าอะไร welcome wagon ใช่ใช่ใช่ครอบครัวกอดมามอร์ติเมอร์มากับเบลล่ากอดสวัสดีจ้าพวกแกมาตอนบ้านฉันมีแค่เนี้ย <laughs> อันนี้คือเรียกว่าบ้านได้ป่ะหรือว่าเรียกว่าอะไรดีอะแกคือมันมีแค่นี้เลย โอเคมาถือว่ามีของกินแก แล้วแกให้อะไรฉันอ่ะพุดเค้กเหรออ่ะเก็บกระเป๋าก่อนแล้วกันเนาะหวัดดีหวัดดีเดี๋ยวก่อนนะเรามา make friend ก่อนดีกว่าแกเพราะถ้าเกิดว่าเราไม่ make friend อ่ะเขาจะแบบไม่พอใจเราเว้ยแกใช่เผื่อเราปล้นตังค์เขาได้ไงแกไม่ใช่อะไร โอเค พวกแก สองทุ่มครึ่งละปากลับบ้านไปหลับไปนอนเนาะปาโอเค ปิด welcome wagon เนาะแล้วเดี๋ยวโฟจะซื้อเตียงทุกคนตอนนี้มีแค่243จะพอไหมเนี่ยเตียงอ่ะ <laughs> เตียงราคา240แต่มีตังค์253ก็ได้อยู่แหละมั้ง <laughs> โอเคลูกแม่คืนนี้หนูนอนเตียงก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราไปทำงาน กลับมามีตังค์500แก ได้ซื้อของในบ้านแบบครบครันเนาะใช่ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็คงจะมีพื้นที่ในการให้หนูอยู่อาศัยแล้วลูกเนาะใช่ก็คงจะแบบเอาตังค์มา renovate บ้านได้อ๋อเป้าหมายของทุกคนก็คืออยากจะได้มีบ้าน tier tiny หนึ่งหลัง จากการที่ทำในส่วนของ Interior Decorator ใช่ดูแล้วว่าจะทำได้ไหมทุกคนแล้วหนูชอบกินไหมเนี่ยพุดเค้กอะลูกไม่ชอบไม่มีใครชอบพุดเค้กสักคน สวัสดีเช้าวันสดใสทุกคน เดี๋ยวเราก็เตรียมพร้อมเนาะการไปทำงานวันแรกตอนเวลา9โมงเช้าทุกคนตอนนี้7โมงละเดี๋ยวเราจะให้น้องเลโอโอเลโอไม่ใช่เลโอ นัสโซเบอรี่มาได้ไงเอ่ย จะให้รามี่ลูกหนูมากินในส่วนของขนมดีกว่า เพราะว่ามอร์ติเมอร์เขาให้มาแกแล้วเราต้องกิน ขอบคุณที่แจ้งเตือนยังไม่ได้ save เลยเนี่ย โอเคแก มันมีขึ้น pop-up เนาะว่าตอนนี้งานเริ่มขึ้นแล้วเนาะ time to design ถึงเวลาที่จะออกแบบแล้วทุกคนใช่ ซึ่งเขาก็มี choice ก็คือเหมือนมันมี choice เหมือนกับตอนที่เราไปทำงานนักวิทยาศาสตร์เลยทุกคนใช่คือจะไปทำงานด้วยไหมหรือจะส่งไปคนเดียว แต่ว่าเราไปทำงานด้วยค่ะดูนะคะว่าจะ bug หรือเปล่าเนาะปั๊บปั๊บปั๊บอุ้ย อยู่คอนโดเหรอ แล้วฉันเข้ายังไงวะเนี่ย อ๋อกดตรงนี้โอเค ไม่ค่อยเล่นอะไรอย่างงี้ทุกคนใช่ไม่ค่อยเล่นแบบพวกคอนโดอะไรอย่างงี้เนาะเดี๋ยวก่อนนะลูกค้าอยู่ไหนเอ่ยคนนี้ปะหน้าดีอ๋อ วาเลนติน่า <laughs> คือเหมือนเราก็ต้องเรียนรู้ว่าแบบลูกค้าเขาชอบสไตล์อะไรอะไรอย่างเงี้ยแกใช่โดยการที่เราสัมภาษณ์ลูกค้าเนาะอ๋อแล้วก็ quest ทุกคนก็คืออันแรกก็คือมาหาลูกค้าที่ล็อตเนาะแล้วก็ให้เรา get to know กับลูกค้าแล้วก็ให้เราถ่ายรูปก่อนจะตกแต่งนะ แล้วก็ให้เราในส่วนของการ enter build mode ก็คือเข้าในส่วนของ build mode ทุกคนใช่ เข้าโหมดสร้างเนาะแล้วก็ให้เรา take after ก็คือเหมือนถ่ายหลังจากที่แต่งแล้ว แล้วก็ให้รีวิวทุกคนก็คือเหมือน เขาเรียกว่าอะไรอะโชว์ผลงานให้กับลูกค้าดูว่าเราแต่งเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้ทุกคนใช่ เดี๋ยวเรามา discuss design กับลูกค้า แล้วก็เรามาลองนี้ทุกคนมีคำสั่ง interior decorator นะแล้วก็ถามทุกคนนะว่า ask to see mood board ว่ามี mood board อะไรเนี่ยให้แบบให้เป็นแนวทางไหมอะไรอย่างเงี้ยแกใช่แล้วก็ ask to see Simterest อ๋อ มันคือ Pinterest แต่ว่าไม่กลัวกลัวแบบกลัวติดลิขสิทธิ์ก็เป็น Simterest แทน โอเค เรารู้ในส่วนของข้อมูลของวาเลนติน่าทุกคนนะว่าเขาต้องการแบบไหน เขาต้องการสีเขียว คือเขาชอบสีเขียวมาก แล้วเขาก็เป็นในส่วนของมี activity ที่ชอบคือ writing ก็คือเขียนหนังสือแล้วก็ชอบสีส้ม แล้วห้องที่แกให้ฉันแต่งคือห้องไหนอะห้องนี้ไหม Take photo interior design แล้วก็ take before photo ทุกคน คลิกไปที่พื้นเนาะมันก็จะมีขึ้นทุกคนว่า interior decorator แล้วก็เนี่ยทุกคนถ่ายรูปก่อนจะแต่ง โอเค คุณผู้ชายเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปตรงโต๊ะตรงนี้ก่อนนะฮะหนึ่งรูปแชะ แล้วก็เดี๋ยวขอถ่ายรูปตรงพี่นาเดียตรงนี้หน่อยนะฮะ แล้วพี่เขาชื่อวาเลนติน่าวาเลนติน่าตรงนี้นะฮะ แล้วก็ฝั่งนี้นิดนึง ตึ๊ดแล้วก็ถ่ายตรงผนังไว้ดีกว่า เผื่อว่าเราแต่งผนังทุกคนตรงนี้เนาะหนึ่งตึ๊กแล้วก็สุดท้ายแล้วก็คือถ่ายทั้งห้อง <laughs> จะเก็บเฟรมครบไหมเนี่ยทุกคนนะประมาณนี้ก็ได้ประมาณนี้โอเคไล่ลูกค้าคือ send client away ทุกคนใช่ไล่ลูกค้าออกจากบ้านไปเลยทุกคนออกไปจากบ้านนั้นเดี๋ยวเราจะแต่งบ้านแล้วนะจ๊ะคุณแน่ใจหรือไม่ที่จะไล่ลูกค้าออกไป คุณจะไม่สามารถที่จะdiscover ค้นพบในส่วนของข้อมูลต่างๆที่ลูกค้าชอบหรือว่าไม่ชอบได้แล้วนะ โอเค ไม่เป็นไรเรารู้หมดแล้วเนี่ยว่าลูกค้าชอบอะไรบ้าง ไปออกไปเร็ว <laughs> ออกไปกันได้แล้ว วันนี้คลิปนี้เราจะสร้างแบบสวยๆในส่วนของคลิปหน้าค่อยว่ากันทุกคนอ่ะเขามีbudget มาให้ทุกคนคือ 5,111 เข้าสู่ช่วงน้องโฟแต่งบ้าน มา เรามาเริ่มแต่งบ้านทุกคนเนาะเน้นโทนสีเขียวส้ม มันเข้ากันยังไงวะอยากรู้มั้ง <laughs> โทนนี้มันเข้ากันยังไง เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ขอรื้อของก่อน โอเค ห้องโล่งแล้วเนาะแล้วเดี๋ยวเราก็จะมามันติ๊กได้ทุกคนนะมันติ๊กว่าแบบในส่วนของ activity writing เนี่ยมีอะไรบ้างแล้วกดไปนี่มันก็มีขึ้นนะว่ามีคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยแก สีส้มกับสีเขียวเดี๋ยวฉันกรองสีส้มสีเขียวก่อนดีกว่า เราจะจัดหนักในส่วนของโต๊ะคอมให้มีความแบบเป็นสีเขียวสีส้มก็เป็นอันนี้ทุกคนเนาะจากในส่วนของ Pastel Pop Kit คือเขาไม่ได้บอกสไตล์ไงสไตล์อะไรก็ได้แล้วเราก็เลยจัดหนักทุกคนสองสไตล์เนาะฉันรู้ละเราก็ตั้งธีมไงเราก็ตั้งธีมห้องนี้กลายเป็นแบบเหมือนแบบห้องเด็กๆมีความเป็นแบบ feel แบบมีแบบมีความแบบพาสเทลอะไรอย่างเงี้ยแกใช่เดี๋ยวเราก็จะมาเปลี่ยนสิ่งของเนาะให้มีความออกเขียวๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นชอบเขียนหนังสือต้องมี inspiration จากการอ่านหนังสือบ้างอะแก แล้วก็ฝั่งนี้ตอนแรกเขาเป็นในส่วนของแบบเป็นโซฟา armchair ใช่ไหมแล้วเราก็เพิ่มโซฟา armchair เขาแล้วกันที่มีความแบบตะมุตะมิขึ้นมาก็ใช่ของภาค Pastel Pop Kit เนาะ Pastel Pop Kit กับ High School Year ทุกคนคือ combination ที่แบบมันดีมากเลยจริงๆเฮ้ยแล้วเขาคือแบบให้เราแต่งพื้นปะไม่รู้ถือเป็นบริการแถมแล้วกันทุกคนเนาะเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนพื้นให้คุณพี่เขาดีกว่าด้วยการใช้พื้นนี้ไหม โอ้เดี๋ยวว่าแต่งสวยไม่เน้นแกงไงโฟมันดูแกงจังวะอ่ะอ่ะอ่ะ feel นี้ feel นี้อุ้ยมันดูมีความเป็นห้องเด็กขึ้นมาเลยอะแกมันดูมีความแบบจัดจ้านสีจัดจ้านอุ้ย โฟก็แต่งสวยเหมือนกันนะเอาดีๆคือมันก็แบบมีความ combination ที่แบบ ดูไม่น่าเข้ากันได้แต่ก็เข้ากันได้อะแกต้องใช้ตังค์ลูกค้าให้คุ้มเพราะว่าลูกค้าเขาเอาตังค์ให้เราแล้วเราก็ต้องใช้แบบห้ามเหลือห้ามขาดเพราะงั้นเราก็ต้องใช้ให้หมดแกตังค์ที่ลูกค้าให้มาเดี๋ยวฉันก็เติมของเพิ่มละกันนะเพราะว่ามันเหลือเยอะมากแก10,000อะ <laughs> ฉันแต่งน้อยเหรอวะฉันก็ว่าฉันก็ไม่แต่งน้อยนะแต่มันแบบมันเหลือเยอะอะโอเคแกห้องสีเขียวและห้องสีส้มในแบบที่ฉันวาดฝันไว้ก็เสร็จเรียบร้อยทุกคนนะด้วยงบ 6,621 ก็เยอะนะแต่แค่ว่าแบบเงินมันเหลือเยอะมากแกเงินเหลือ10,000แล้วฉันรู้สึกว่าไม่มีจุดไหนที่ต้องเพิ่มแล้วอ่ะก็เลยว่าพอดีกว่าหรือเพิ่มดีวะเอามาเอามา take สอง take สองโอเคเราเติมของครบแล้วทุกคนเนาะตอนนี้เราใช้ไปทั้งหมด 6,921 นะเหลือมาประมาณ 10,330 ทุกคนใช่แล้วว่าพอแค่นี้ดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเข้าโหมดใน gameplay ทุกคนแล้วก็เราต้องถ่ายรูปหลังจากที่เรานั้นได้ทำการตกแต่งแต่ว่าฉันลืมเซตแรกว่าแกฉันถ่ายมุมไหนบ้างเหรอกดที่ตัวเองเหรอแล้วก็ interior decorator อ่ะแล้วก็ call client to lodge นี่ไงเรียกลูกค้ากลับบ้านแกแล้วก็รูปทั้งหมดนี่แหละฉันถ่ายหมดแล้วแกเลือกไปเลยโอเคลูกพาลูกค้าไปรีวิวพาลูกค้าไปรีวิว <laughs> ลูกแม่โอเคโอเคโอเคโอ้ลูกค้า <laughs> ลูกค้าเริ่มผ่านกำแพงเป็นผีปะเนี่ยภาพ before after ทุกคนหลังจากที่แต่งคือก่อนแต่งมันแบบมันแบบไม่เลิศอ่ะพอหลังแต่งมาทุกคนคือแบบสีมันคือใช่อ่ะเอาดีๆเนี่ยทุกคนดูดิ สีสวยสวยจะตายสวยเหมือนคนแต่งแหละแกนี่อะสุดท้าย สวยสีส้มสีเขียวนี่คือมันเป็น combination ที่แบบดีมากๆเลยใช่โอเคกดถูกเลยทุกคนแล้วก็ลูกค้าชอบไหมอ่ะอุ้ยเขาดูชอบนะแกดูดิดูจากท่าทางเขาดูชอบนะเว้ยแล้วเดี๋ยวเราก็มา show off ทุกคนก็คือคลิกไปที่ สิ่งของปะแล้วก็ check this out ไหมอ่ะแล้วก็ให้เราแชทกับลูกค้า5ครั้งแล้วก็ ask client for their final โอเคเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราคุยกับลูกค้ากันแล้วกันเนาะเป็นไงชอบปะ อุ้ยแกเขาชอบแล้วเขาร้องไห้ด้วย เออเออมันสวยขนาดนั้นเลยเหรอแก <laughs> มันไม่ถูกใจขนาดนั้นเลยเหรอวะฮะ <laughs> โอ้ยแกอย่าหอมแก้มลูกชายฉันเดี๋ยวก่อนนะคือพวกแกชอบเหรอ <laughs> รู้สึกว่ามันไม่เข้ากับบ้านนี่เลยแกดูดิแกอามุมไกลแกว่าเข้ากันปะนี่ผลลัพธ์ทุกคน result เนาะก็คือลามี่ได้สำเร็จในส่วนของไซต์งานนี้แล้ว แล้วเขาก็ได้เงินได้ receive the following result ก็คือได้เหมือนแบบได้ผลตอบแทนมาทุกคนก็คือได้มา 148 เหรียญทุกคนแล้วก็ professional reputation แล้วก็ improve significantly อ๋อคือได้แบบเหมือนแบบค่าชื่อทรงชื่อเสียงขึ้นมาทุกคนเพราะว่าเราทำถูกใจลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยใช่ เรา go home ดีกว่าลูกกลับบ้านดีกว่าปะเลยแหละ วันนี้ได้มา1,031ทุกคนเมื่อวานเราเหลือตังค์13ปะใช่ไหมเราได้มา1,031แล้วแก เดี๋ยวเรามาซื้อของเข้าบ้านดีกว่าเนาะอย่างแรกเลยคือเปลี่ยนเตียงเพราะว่าเตียงคือโอ้โห energy เพิ่มช้ามาก เดี๋ยวฉันใช้เตียงของอะไรดีที่มันแบบเออยังพอมีตังค์ซื้ออย่างอื่นต่อแก ฉันใช้เตียงของผ้าHigh School Year ละกันเนาะซื้อพุ่มฉี่ให้น้องอะไรอย่างเงี้ยแกเผื่อแบบน้องปวดฉี่แต่ไม่ต้องเดินไปไกลฉี่ตรงนี้เลยเนี่ยอ่ะไปตรงนี้เนาะแล้วก็ยังได้ที่อาบน้ำอ่ะเออเผื่อแบบน้องน้องตัวเหม็นก็อาบน้ำตรงนี้ได้เลยแล้วเราก็เลื่อนขั้นเป็นขั้น2ทุกคนอ่ะแล้วเดี๋ยวเราก็มารับงานเพิ่มอู้ เอ้ยเราปลดล็อกมาเพิ่มหลายอันเลยนะแก อันนี้คือแต่งห้องเด็ก อันนี้แต่งห้องน้ำแต่งห้องธรรมดา แล้วก็แต่งห้องธรรมดา เงินอันไหนได้เงินเยอะสุดวะ อันนี้นี่ห้องเด็ก ห้องเด็กได้ตังค์เยอะสุดเลย เราเอาอันนี้ละกันเนาะ เพราะว่าได้ตังค์เยอะสุดเลย โอเคทุกคนงั้นเจอพรุ่งนี้เช้าละกันเนาะ เพราะว่าตอนนี้คือน่าจะไม่มีอะไรมากทุกคน โอเค เจอพรุ่งนี้เช้านะจ๊ะ Good morning everybody เช้าแล้วค่ะทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็คือเวลา7โมงจะ8โมงทุกคนใช่นะตอนนี้เนาะ ก็โปรให้น้องรามิจองมาออกมาวิ่งทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวน้องจะตุ้ยนุ้ยเกินไปก็เลยให้น้องมาวิ่งก่อนดีกว่า แล้วก็นี่ค่ะทุกคนได้ส่วนของ Sketch Pad ก็คือเป็นเหมือนแบบเป็นสมุดสเก็ตอะทุกคนเป็นเหมือนแบบแท็บเล็ตอะไรอย่างเงี้ยแกใช่แต่ว่าเผื่อไปละกันเผื่อเราวาดรูปเล่นเนาะโอเคขายทิ้งทุกคนได้205เนาะไปลูกไปไปกินข้าวดีกว่าไปลูกไปโอเคจ้าทำงานวันที่2กันดีกว่าทุกคนเนาะไปไปทำงานกันดีกว่านะคะดูซิว่างานครั้งนี้ยากไหมเด็กที่ว่าคือน้องคนนี้ปะ <laughs> ใช่ไหมน้องโอริออนใช่ไหมน้องคนนี้ปะอ่ะแล้วก็ถามรายละเอียดลูกค้าเนาะว่าเขาชอบอะไรชอบสไตล์ไหนอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยว
Beru. Babalush Bisu.
มันก็มีขึ้นมาทุกคนเนาะถามเด็กได้นะแกเออไม่ใช่ว่าถามได้แค่ผู้ใหญ่ถามเด็กได้เด้อคือตอนเนี้ยน้องเขาบอกทุกอย่างยกเว้นสีที่ชอบ
Turple Burbana. Hirasha Yabashan.
<laughs> ที่น้องบอก activity ว่าชอบ programming ชอบmixology
Muska Tree. Dufflabab.
หรือชอบวิดีโอเกมแล้วก็ชอบการวาดภาพแต่แม่ต้องการสีลูก <laughs> ว่าหนูชอบสีอะไรไม่ได้แต่งได้ลูกเอ้ยโอเคสรุปฉันก็ไม่รู้เลยเพิ่มเลยแกก็คือน้องก็คือบอกแค่ activity เนาะไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเราก็จะทำ activity ให้น้อง <laughs> ไม่ใช่เดี๋ยวเราก็เอาเน้น activity ที่น้องชอบก็คืออย่างเช่นแบบการเล่นเกมหรือการวาดภาพเพราะว่าเด็กเขาทำสองอันนี้ได้เนาะใช่ก็เดี๋ยวเน้นตรงนี้เอาแล้วก็สีที่คิดก็คงจะเป็นสีเขียวทุกคนเพราะว่าน้องแต่งชุดเป็นสีเขียวกับสีเหลืองก็เลยว่าเดี๋ยวจะเน้นสีเขียวเหลืองละกันช่วงน้องโฟแต่งบ้าน EP 2เดี๋ยวก่อนนะห้องนี้เขาก็มีคอมพิวเตอร์ให้แล้วแล้วก็มีวาดภาพให้แล้วแต่ว่าน้องต้องการเพิ่มอีกได้เลยจ้ะเดี๋ยวพี่จัดให้เลยแต่ก่อนอื่นนะขอทุบห้องทิ้งก่อนขอทุบเฟอร์นิเจอร์ทิ้งก่อนละกันเราได้แต่งง่ายขึ้นแต่ว่าเดี๋ยวเขาก็จะมีน้องชายนี่ก็ อาจจะให้น้องชายอยู่ห้องนี้ด้วยกันเลยไหมใช้เป็นเตียงคู่ไหมแกเนี่ย2,000ฉันให้เลย โต๊ะข้างเตียงสีเหลืองละกันจะได้ตัดกันหน่อยเนาะแกเนาะอ่ะแล้วก็มุมนี้ก็ทำเป็นมุมทำงานดีกว่าเพราะว่าโต๊ะคอมมันพอดีเป๊ะเลยแกสองทายอ่ะก็เลยว่าเดี๋ยวตรงนี้เป็นโต๊ะคอมคอมพิวเตอร์สี เขียวหรออันนี้สีชมพูอันนี้นี่นี่นี่โอเคโอเคแล้วก็เดี๋ยวเก้าอี้มีของสปอนบ๊อบไหมอ่ะคืออยากได้เข้าเซตกันเลยอ่ะมีปะนี่ไงนี่ไงใช้เป็นสีเขียวละกันเนาะแกอ่ะแล้วก็ต่อไปคือที่น้องชอบก็คือ painting ใช่ไหมวาดภาพแต่ถ้าเกิดเรากดไปคือมีแค่ art easel ปะอ๋อ painting คือรวมพวกรูปภาพด้วยโอเคเดี๋ยวแม่จัดให้ลูกรูปภาพเต็มห้องแน่นอนเพราะว่าเตียงคู่มันดูกินพื้นที่เกินไปอ่ะมันไม่มีพื้นที่ในการแต่งเพิ่มทุกคนเพราะว่าเราทำเป็นเตียงเดี่ยวดีกว่าแล้วก็ มีของตกแต่งเยอะๆทุกคนเพราะว่าพอเตียงใหญ่ปุ๊บมันไม่มีที่ในการแบบใส่แบบพวก ของเล่นเด็กอะไรอย่างเงี้ยแกฉันเลยว่าเดี๋ยวฉันเปลี่ยนดีกว่าแล้วก็เราจะใช้เตียงของสปอนบ๊อบเลยเพราะว่าเขาคือสปอนบ๊อบ kid room <laughs> เขาชื่อเขาก็บอกแล้วทุกคนว่าเป็น kid room เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ของภาคเขาแล้วกันเนาะแล้วก็ตรงนี้ฉันอยากได้เป็นตุ๊กตาอะไรเงี้ยแบบเป็นพวกกล่องของเล่นกล่องของเล่นตรงนี้หนึ่งกรึบแล้วก็มีแบบบ้านของเล่นตรงนี้หนึ่งกรึบนี่เนี่ยอ่ะแล้วก็พรมหนึ่งกรึบไว้ตรงนี้เอียงๆด้วยให้แบบมีความเป็นห้องเด็กโอเค มาสปอนบ๊อบพอละเดี๋ยวแต่งของอื่นต่อดีกว่าไม่เป็นไฟดวงดวงอันนี้ไหมไฟดวงดวงนี้มีความเด็กมากเลยอ่ะแล้วก็ตรงนี้กระจกใช่ไหมกระจกเอาไว้ตรงนี้เนาะเอาไว้อันนี้นี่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 โอเคปึ๊บตรงนี้โอเคน่ารักจังเลยอ่ะมันน่ารักมากแล้วก็เดี๋ยวของจุกจิกค่อยแต่งละกันเราแต่งรูปภาพดีกว่าเพราะเขาชอบรูปภาพมากเลยเนาะโอเคตกแต่งห้องก็จะออกมาประมาณนี้นะทุกคนเนาะเน้นธีมแบบสีเหลืองสีเขียวสีม่วงละกันเพราะว่ามันมีเตียงสีม่วงมาด้วย โหหลุด QC หลุด QC แบบเพิ่มสีม่วงเข้ามาเดี๋ยวเราเปลี่ยนพื้นทุกคนเนาะเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนพื้นให้กับน้องก่อนดีกว่าพื้นเป็นพื้นพรมไหมเพราะว่าถ้าเกิดเป็นพื้นไม้น้องเขาจะแบบลื่นล้มหัวแตกได้แกงั้นฉันใช้เป็นพื้นนี้ละกันเนาะของพาสเทลป๊อปเปลี่ยนไปเดี๋ยวเรามาใช้ไฟที่มันดูดีมีความเป็นเขียวๆแล้วก็ห้อยลงมาจากฟากฟ้าที่มีความเป็นเด็กๆด้วยอุ้ยทำไมธีมเยอะจัง ไฟเขียวๆมีความเป็นเด็กเหรอก็ที่คิดตอนนี้คือสปอนบ๊อบอีกแล้ว <laughs> ที่คิดคือสปอนบ๊อบคลายมันเข้าเซตกันเลยละกันเนาะแกเนาะแล้วก็ตรงนี้ขอเพิ่มไฟหน่อยดีกว่ามันมืดอะไอตรงโต๊ะคอมอะ ดูดีนะดูดีนะอาจจะมืดๆทุกคนแต่เป็นห้องนอนอะใครจะให้ไฟห้องนอนสว่างวะมันก็นอนไม่ได้ปะแล้วใครนอนเปิดไฟล่ะผมไม่มีโอเคมาเดี๋ยวเราเข้าสู่ของ gameplay ทุกคนแล้วก็ถ่ายรูปตอนที่เราแต่งเสร็จละกันเนาะตืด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 แล้วก็ตรงนี้อ๋อฉันถ่ายผิดมุมไม่เป็นหรอกมั้งแล้วก็อันนี้ตืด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 โอเค อ่ะเดี๋ยวเราก็จะให้ลูกค้ามาดูเนาะว่าที่เราแต่งเนี่ยเขาชอบหรือเปล่า ต้องชอบบังคับ นี่คือไฟบังคับว่าต้องชอบถ้าไม่ชอบนะฉันเกล <laughs> กดติ๊กที่ตัวเราแล้วก็รีวิว renovation to client อ่ะลูกอ่ะอุ้ยแล้วหนูยื
Sue.
นบนนี้เหมือนเป็นเจ้าของบ้านเลยลูกเอ้ยอ่ะเดินเข้ามาเดินเข้ามาโอเคลูกค้าเดินเข้าไปดูแล้วแกทำไมเขาไม่ปิดตากันอ่ะ
Sue.
<laughs> ทำไมเขาไม่ปิดตาชอบกันไหมสีเหลืองคือแกไม่บอกสีฉันแกบอกแค่ activity ฉันก็เลยจัดของที่มีความเป็นสีเขียวกับสีเหลืองตามชุดแกอ่ะนี่เขาดูชอบคุณพ่อชอบแต่คุณลูกชอบหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ว่าคุณลูกเขาชอบหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเรามาเช็คสปอนบ๊อบที่เขาชอบไหมอ้าวเช็คไม่ได้เหรอเราไม่สนนะทุกคนว่าเราจะเข้าได้ไหมเพราะว่า เราไม่ได้เล่น gameplay <laughs> ไม่ได้เอาบ้านหลังนี้ลงก็เลยว่าไม่ test บ้านดีกว่าทุกคนโอเคตอนนี้ลูกค้า เขาเหมือนแบบ final แล้วคือเหมือนแบบ พร้อมประเมินแล้วว่าชอบหรือไม่ชอบเนาะเดี๋ยวเรามาลองถามน้องหนูเจ้าของห้องนี้ทุกคนว่าเขาชอบไหมนะลูกปลาหยุดเมาส์ก่อนไปคุยกับลูกค้าก่อนไปน้องอ้าวน้องไม่ชอบหรอ ทำไมฉันก็ทำตามบีฟแกแล้วนะก็คือวิดีโอเกมแล้วก็ painting เนี่ยอ่ะฉันเดาว่ามันก็ดีงานมันเป็นงานที่ดีนะแต่ว่ามันไม่ใช่ taste ของฉันน่ะ ก็หนูไม่บอกสไตล์การแต่งที่หนูชอบอ่ะลูกหนูบอกแค่แบบว่าฉันชอบ activity นี่นี่นี่นะ
Tips.
Zarzuya.
เด็กเวร
Typical.
ไม่พูดคำหยาบโอ้ไม่ดีไม่ดีไม่ดีห้ามด่าน้องหนูเขาอาจเป็นเด็กที่แบบยังมีความละเอียดรอบคอบอ้าวไม่ชอบทั้งหมดเลยฉันกรี๊ดนะเอาดีๆก็ลูกชายแกไม่บอกเองว่าแกชอบสไตล์อะไรแกบอกแค่ activity ฉันจะแต่งได้ไหม ไม่บอกสีฉันจะรู้ไหมว่าแกชอบสีอะไรฮะเด็กเวรไม่บอกด้วยไปลูกไปบอกไปถามพ่อพ่อคงไม่ชอบแหละฉันว่าพ่อเขาก็คงไม่ชอบเหมือนกัน
Arogava.
เนาะอ่ะบอกไปถามเขาเขาก็ตอบว่าไม่ชอบ
Yakina.
อ้าวพ่อเขาชอบ
Sieba Bonifo.
พ่อถูกใจแล้วก็โอเคละโอเคเรารักบ้านหลังนี้ขึ้นมาคือมีคนถูกใจแล้วก็โอเคละแกขอบคุณนะคะคุณพ่อที่แบบ ชอบการตกแต่งของหนูถึงแม้ว่าเจ้าของบ้านจะไม่ชอบก็ตามโอเคป้าลูกป้ากลับบ้านดีกว่าเราหนีบ้านหลังนี้ดีกว่าเนาะมากลับบ้านทุกคนเนาะ come back home จากที่ลูกค้าไม่ชอบ2ชอบ1ก็ถือว่าเลิศนะได้ตังมา923ทุกคนแต่ก่อนอื่นเลยสมัครงานเพิ่มดีกว่าเดี๋ยวเราจะซื้อตู้เย็นเพิ่มมาให้แต่ว่าเราจะเน้นสีชมพูเพราะว่ามันคือสีของรามี่จองและเราก็ขายทิ้งทุกคนเพราะเราไม่ต้องการละนี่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 มีโซนทำอาหารเพิ่มมาแล้วแกแล้วก็ฉันจะได้แบบกินอย่างอื่นบ้างที่ไม่ใช่ฟุตเค้กอะแก <laughs> คือกินจนเบื่อแล้วอะโอเคเก็บไปตู้เย็นเนาะแล้วก็จานเนี่ยเก็บไว้กระเป๋าก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาล้างลูกคือหลังจากที่อัปเดตเกมอะที่แบบว่าอัปเดตแล้วแบบซิมคือเมื่อก่อนใช่ไหมมีคนร้องเรียนว่าซิมอาบน้ำใส่กางเกงในอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วพอเขาแก้ปุ๊บให้กลายเป็นว่าอาบน้ำแล้วโป๊เลยก็คือ ก็คือโป๊จริง <laughs> ฉันหามุมกล้องในการเล่นไม่ได้เลยแกเอ้ยคือถ้าเกิดว่าจังหวะอาบน้ำอะไรเงี้ยคือต้องหลบตลอดเลย โอเค ลูกปลาอาบเสร็จพอแล้วลูกอาบนานเกินลูกนะอ่ะหมุนแล้วก็เดี๋ยวหนูก็มาทำในส่วนของสลัดกินแล้วกันลูกเนาะโอเคทุกคนเจอพรุ่งนี้เช้าแล้วกันนะคะเช้าวันที่3 <laughs> ลืมวันแล้วตอนนี้ เช้าวันที่3ของเกมไปทุกคนนะมาลูกมาตื่นแล้วลูกมาหลับหลับเป็นตายตอนนี้ <laughs> หลับเหมือนตายเลยลูกนะอ่ะแล้วก็กินข้าวเหมือนเดิมเนาะโอเค ทุกคนเริ่มงานครั้งที่3ของเราดีกว่าเนาะว่าจะเป็นยังไง มาดูกันว่าวันนี้ลูกค้าจะชอบหรือเปล่านะเพราะว่าเมื่อวานลูกค้าไม่ชอบ2ชอบ1แกก็ นั่นแหละค่ะทุกคนเนาะลูกค้าไม่บอกไม่เคลียร์เองอะมาแล้วจ้ะอู้ ที่ไหนเนี่ย <laughs> นี่ที่นี่คือที่ไหนบนโลกใบนี้หรือเปล่าเนี่ยอ๋อ จากภาค High School Year Copperdale เดี๋ยวเราเคาะประตูบ้านเหมือนเดิมเนาะโอ้โหแล้วบ้านหลังใหญ่มากเดี๋ยวก่อนนะเขาให้แต่งห้องไหนเขาไม่ได้บอกใช่ปะก็คือแค่บอกว่าให้เราแต่งห้องโอเคได้ได้ได้โอเคเท่าที่ดูทุกคนคือเขาชอบสีแดงแล้วก็ชอบสีดำแล้วก็ชอบส่วนของทักษะ comedy ก็เดี๋ยว เลือกห้องก่อนนะว่าจะเอาห้องไหนเอาห้องนี้ละกันห้องทำงานแกเพราะว่าได้ฝึกทักษะ comedy ด้วยไงเดี๋ยวเราก็จะไล่คนในบ้านทุกคนเนาะออกไปให้หมดเลยใช่ไปทุกคนออกไปเข้าสู่ช่วงน้องโฟแต่งบ้าน EP 3สีที่ชอบคือสีดำและสีแดงใช่ไหมงั้นฉันจะ จะใช้ความเป็นสีดำสีแดงเนี่ยให้มีความ luxury เพราะว่า ถ้าเกิดฉันนึกถึงสีดำสีแดงก็คือเป็นแบบความ luxury อะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็มีไมโครโฟนด้วยใช่ไหมปิดไมค์ก่อนดีกว่าเดี๋ยวลืมมันมีคอมพิวเตอร์ทุกคนฝึกในส่วนของ comedy ได้เนาะก็คือเหมือนแบบทำ forum อะไรอย่างเงี้ยงั้นเดี๋ยวโฟกัสจะใช้โต๊ะคอมดีกว่าโอเค feel นี้ feel นี้เนาะ feel แบบสีดำสีแดง feel นี้แหละแล้วก็เดี๋ยวตรงนี้เราจะใช้เป็นชั้นหนังสือไหมแล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวโฟใช้เป็น armchair จากภาคฮอชแลนด์ละกันเพราะว่ามันก็มีความ luxu แต่ก็มีความอบอุ่นขึ้นมาเหมือนกันเดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้เนาะเป็นสีแดงอะตรงนี้เพิ่มต้นไม้ให้หน่อยหนึ่งกรุ๊ปเพราะว่าจะได้มีพื้นที่แบบสีเขียวเข้ามาในชีวิตบ้างไว้ตรงนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะปูพรมเลยละกันเพราะว่าพรมก็คือต้องมีทุกคนไม่งั้นคือมันดูไม่ luxu อะถ้าเกิดมันไม่มีพรมมันดูแบบเฮ้ยมันคือบ้าน basic ป่ะแต่ถ้าเกิดมีพรมปุ๊บก็คือแบบ บ้านนี้ luxu ใช้เป็นพรมนี้ละกันแกกินพื้นที่ดี <laughs> ของภาค Parenthood คือมันใหญ่มากแกคือใหญ่เกินหน้าเกินตาชาวบ้านชาวเมืองมากฉันว่าลดหน่อยดีกว่ามันใหญ่เกินอ่ะฉันว่าก็ได้นะเนี่ยเออดีแล้วก็เดี๋ยวเราก็ติดรูปพงรูปภาพแกให้มีความ luxury หรอรูป luxury อยู่ข้างล่างอะแกแบบที่มันแพงๆเลยอะแพงไปปะนี่เท่าไหร่อ่ะ400เหรอก็ดีนะก็โอเคนะเพราะว่ารู้สึกว่าสีแดงดำแดงอะแกมันเป็นสีที่แบบมีความ luxury แล้วก็มีความแบบเป็นผู้หญิงแซ่บๆอะมีความแบบเป็นผู้หญิงหรูๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องแบบเน้นความแบบวิรูปช้าง วิของไทยปะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะคือแบบความเป็นแบบดำแดงอะไรมันมีความอย่างเงี้ยมีความแบบ โอ้ยมีความแบบเอื้อยอ่อยโอ้ยอะไรอย่างเงี้ยแกฉัน <laughs> เรียนคือฉันอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้แกแต่ว่ามันคือแบบเนี้ยโอเคแกประมาณนี้ในส่วนของห้องสีดำแดงนะคะตาม ref นะเออฉันก็ทำตามที่แบบเขาแบบเออเป็น reference มาให้ฉันเลยอะไรอย่างเงี้ยแกใช่แล้วก็เดี๋ยวฉันจะเปลี่ยนสีผนังเนาะงั้นฉันจะเป็นผนังของแวมไพร์แล้วกันเนาะเพราะมันดูเข้ากันมากเลยอะแกอ่ะไว้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ฉันใช้เป็นอะไรดีอะ <laughs> โอเคดูสวยดูสวยห้องนี้แต่งสวยสุดละ <laughs> จากทั้งหมด3ห้องที่แต่งมาห้องนี้ดูดีสุดละแกเอ้ยเดี๋ยวฉันจะใช้เป็นนี่พื้นของภาคแวมไพร์มันอุ๊ยมันดำจังอะมันดูดำเกินไปปะอยากได้เป็นสีเทาได้ไหมขอเปลี่ยนสีหน่อยเป็นสีเทาเพราะว่าถ้าเกิดเป็นดำคือมันจะแบบ ดูมืดมนเกินอะแกถ้าเกิดเป็นสี สีเทาสวยกว่าสีเทาสวยกว่าจริงโอเคลูกค้ามาแล้วทุกคนอย่ารวมร่างกันแกมันน่ากลัวโอเคเดี๋ยวเราก็จะให้น้องเนาะไปโชว์ห้องที่เราทำการแต่งธีมสีดำแดงดีกว่าเนาะว่าเขาจะชอบหรือเปล่าฉันตาม brief นะคราวนี้คือตาม brief โดยที่แบบไม่ได้คิดเองอะแก <laughs> โอเคมาพวกแกรีบๆเข้ามากันดิเออนี่สิมันต้องปิดตามาแล้วก็เดินเข้ามาในห้องอย่างนี้นี่เป็นไงดำแดงที่แกต้องการปะ <laughs> คือมันดำแดงพอไหมอ่ะนี่ทุกคนภาพที่เราถ่ายตอนแบบตอนก่อนนะตอนที่เราหลังแต่งนี่เป็นไงสวยมีความดำแดงขึ้นมาตาม reference ที่พวกแกแบบต้องการจริงๆเนี่ย เลิศนะอะไรดีแล้วคือพอแบบเป็นภาพแบบอย่างเงี้ยมันสวยมากเลยแกดูดิ <laughs> แบบ before after อ่ะโอเคพวกแกชอบกันปะพวกแกถ้าเกิดว่าพวกแกแบบทำ quest ต่างๆใช่ปะแล้วลูกค้าเขาแบบยังไม่ final สักทีอะไรเงี้ยก็ ที่กดไปทุกคนเนี่ยเออเดี๋ยวเขาก็จะมาดูแล้วเขาก็จะมาวิจารณ์นะว่าชอบหรือเปล่าใช่เผื่อแบบใครเล่นแล้วแบบเอ้ยเขาดูแบบเหมือนจะยังไม่ประเมินผลงานเราเลยนะอะไรเงี้ยแกก็แบบเออมาติ๊กติ๊กดูเดี๋ยวเขาก็เออชอบไม่ชอบเขาก็บอกเองแหละแก แต่นี่ค่ะคนแรกที่เขาพร้อมที่จะประเมินทุกคนที่สองแล้วแกเดี๋ยวเรามาลองดูซิว่าเขาชอบหรือเปล่าเอ้ยคนที่สามแล้ว <laughs> คือทุกคนพร้อมหมดแล้วเหรอตอนเนี้ยเหลือแค่เหมยที่ยังไม่พร้อมป๊ะปะ อ้าวไม่ชอบ เอ้ยอะไรเนี่ยฉันจะตาม brief ทุกอย่างเลยนะแกคือฉันแบบทำตามที่แม่แกต้องการหมดเลยแต่แกไม่ชอบคืออะไรเนี่ยเฮ้ยแต่คุณตาเขาชอบแกคุณตาเขาชอบเออตอนนี้คือ1-1ละคือแบบเสมอกันเนาะอ่ะแล้วก็เด็กคนนี้ล่ะเด็กหนูหนูลูกหนูไปไหนอะหนูลูกชอบเปล่า ชอบโอเคตอนนี้คือ2-1อ่ะ คือตันอีหนูคนนั้นคือเขาไม่ชอบทุกคนแต่ว่าตอนนี้คือทั้งคุณตาแล้วก็หนูน้อยคนนี้หนูแบบหนูน่ารักคนเนี้ยทุกคนเขาชอบเนาะเหมยกูอยู่ไหน <laughs> เหมยแกอยู่ไหนนี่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 เหมยแกชอบหรือเปล่าเนี่ยคือฉันตาม brief แกทุกอย่างคือแกชอบสีอะไรแกแบบต้องการ activity อะไรฉันมีให้หมดเลยนะถ้าเกิดแกไม่ชอบนะ จะฟาดหัวแกให้ เอ้ย อย่างนี้สิ มันต้องได้อย่างนี้ มันต้องได้อย่างนี้ เออ ได้648ทุกคนในส่วนของงานนี้นะคะ โอเคป้ากลับบ้านพักผ่อนดีกว่าลูกไป กลับมาบ้านแสนสุขของเราดีกว่า ตอนนี้มีขึ้นแจ้งเตือนว่าหนึ่งในลูกค้าของรามี่จอง ได้แบบแนะนำวิจริงเหรอมีคนแนะนำแบบให้กับลูกค้าคนอื่นนี่ใช่ไหมอ๋อมันเกิดจากที่ว่าเรามีส่วนของค่าชื่อเสียงทุกคนที่มันเยอะขึ้น ลูกค้าก็จะแนะนำต่อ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 กันอะไรอย่างเงี้ยแกเออเลิศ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 โอเคแกก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะ ก็อย่าเพิ่งโทรมาขอปิดคลิปก่อน ก็คือในส่วนของ playlist นี้เนาะโปคิดว่าคงจะมีประมาณ 3 EP เหมือนกับ Eco Lifestyle ใช่ ถ้าเกิดว่าทำได้นะคะ <laughs> ถ้าเกิดไม่ได้ก็อาจจะเป็น 4-5 EP ทุกคนก็แล้วแต่เนาะเพราะว่าเราตั้งเป้าไว้ว่าคืออยากจะมีบ้าน tier micro ไม่ต้อง tiny ก็ได้เป็น tier micro ทุกคนก็คือเป็นบ้านหลังนึงให้กับน้องได้เลยอ่ะทุกคน โอเค ทุกคนไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ
Bye bye.